เวลาเราเจอลมเจออะไรลงได้สบายเลยประหยัดน้ำมันมีกล้องหลังนี่สามารถช่วยเก็บงานให้เรียบร้อยทำความพึงพอใจให้กับลูกค้า ผมนายสายันจันทร์จำรัสอาชีพเกษตรกรทำนาอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกเมื่อก่อนนี้ใช้แทรกเตอร์ล้อยางติดลมไม่สามารถที่จะลงได้เลยเลยดูทางไลน์มั่งทาง YouTube มั่งที่เขาลงโฆษณาแล้วก็เลยถูกใจก็เลยไปออกเอามาปั่นนาลมพากันไปออกที่บริษัทสาขาของนครสวรรค์ ผมได้มีโอกาสมาใช้รถแท็กแชมป์คันนี้ทำของตัวเองด้วยแล้วก็รับจ้างเขาทั่วไปด้วยผมก็รู้สึกสะดวกสบายดีกว่าเดิมรถแท็กของแชมป์แอร์เย็นแล้วก็ลุยหล่มสุดยอดเลยไม่ติดไม่อะไรเวลาเราเจอลมเจออะไรลงได้สบายเลยใช้งานคล่องตัวแล้วก็เร็วประหยัดน้ำมันมีกล้องหลังนี่สามารถช่วยเก็บงานให้เรียบร้อยเรานั่งมองที่กล้องอย่างสบายไม่ต้องไปแงะหลังเลยเมื่อก่อนใช้แทรกเตอร์ยางโรตารี่เราเคยใช้เม็ดสี่สิบรถแท็กแชมป์เรามาใช้สองเม็ดสี่สิบเนี่ยมันก็เหมือนว่าทำงานไวเร็วยิ่งกว่าเก่าทำความพึงพอใจให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการกับเรา การขนย้ายเราก็มีความสามารถที่ว่าเราใช้รถไถหรือรถปิกอัพของเราเนี่ยเคลื่อนย้ายสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยเรื่องการขึ้นการลงมันต่ำคนเดียวนี่สามารถทำงานได้บริการหลังการขายก็เขาก็ดูแลกันดีปรึกษาให้คำแนะนำดีแล้วก็เวลาก็ยังไม่ทันได้ถึงร้อยชั่วโมงเลยทางบริษัทก็โทรมาตามผลงานแล้วทางร้านเขาก็จะโทรมาถามเรื่องการใช้ว่าเป็นยังไงมั่งดีไหมอะไรไหม ถ้าใครสนใจให้ผมไปปั่นนาก็ติดต่อเบอร์โทรได้ ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แท็กแชมป์ปั่นนาเต็มแรงเสร็จไว